ส่วนนะตำรวจเราก็ทำงานกันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เพราะว่าไอ้พวกแก๊งขายยาเนี่ยก็ไม่หยุดเหมือนกันนะตำรวจแม่สายนะจับวัยรุ่นเตรียมส่งพัสดุซุกยาบ้าคุณผู้ชมผ่านบริษัทเอกชนไปให้ลูกค้าทางภาคใต้ครับ
ค่ะ
ที่เห็นนี้เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายครับได้บุกจู่โจมจับตัวนะครับ ผู้ต้องหาแก๊งค้ายาเสพติดขณะกำลังนำกล่องพัสดุไปฝากส่งที่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง ในตำบลแม่สายอำเภอแม่สายที่เชียงราย โดยการจับกุมครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสืบทราบว่าผู้ต้องหามักจะมาส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าผ่านบริษัทขนส่งเอกชนรายนี้ จึงทำการเฝ้าติดตามครับสะกดรอยมากระทั่งก็พบตัวที่บริเวณริมถนนหน้าปากซอย ถนนปิยพรสี่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายขณะนำกล่องพัสดุต้องสงสัยไปฝากส่งที่บริษัทขนส่ง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณดังกล่าว และเมื่อเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นก็พบกับยาบ้า เก้าหมื่น เม็ดคุณผู้ชมโอ้โหเยอะมากๆครับอยู่ในกล่องพัสดุที่ผู้ต้องหาถือมาด้วยครับจากการสอบสวนนี่ก็ยังพบนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่นานทั้งสองคนนั้นพยายามส่งยาบ้าจำนวนกว่า หนึ่งแสนแปดพัน เม็ดไปยังผู้รับที่จังหวัดชุมพรแล้วก็นครศรีธรรมราช แต่พนักงานบริษัทขนส่งได้เกิดข้อสงสัยขึ้นครับเอะใจขึ้นมาครับเนื่องจากผู้ส่งนั้นพยายามปกปิดใบหน้า จึงได้มีการแจ้งไปที่ตำรวจเพื่อมายึดสิ่งของไปทางตำรวจเองก็ได้นำตัวทั้งสองคนพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการสั่งการให้มีการขยายผลตรวจสอบครับผู้ที่ถูกระบุชื่อเป็นผู้รับพัสดุปลายทาง เพื่อจะได้จิตติดตามตัวมาดำเนินคดีให้รับโทษตามกฎหมายต่อไปเช่นเดียวกันด้วยครับ
โอ้โฮ อุกอาจมากเลยนะคะ อย่าหาทำนะคะ
อืม โอ้
ไม่รอดเนื้อ เอ่อ ไม่รอดมือตำรวจแน่นอน
ใช่ครับ
นะคะ